เจ้ามาสับดู โอ้ เจ้าแดงมาพี่น้องเจ้าแดงมาวิ่งด้วยครับวันนี้ เมื่อกี้นี้ก็ไอ้ลง ไอ้ลงน้อยไปแล้ว วันนี้งานหกล้อวิ่งด้วยกันสามคันครับ โอ้ จัดเลยพี่น้องนี่แหละทีมงานรถแต่ง จวดสามคันครับวันนี้หกล้อ ถอยอีกถอยอีกถอยอีก อีสานอีสานใต้ดำแต่งครับ โอ้ กับ แคท อี ร้อยยี่สิบ บี ครับวิ่งลูกรังครับวิ่งทางไกลครับวันนี้ เราขับไอ้ลงครับ ลอกนาพี่น้องนี่เห็นไหมครับ เอาหน้าดินกองไว้เหมือนเดิมก็รถไถมาปรับระดับ ให้ทำนาได้พี่น้อง หน้าดินครับ นี่ ทำไปด้วย แต่งไปด้วยครับตักไปด้วยพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง เอาหิน ลูกรัง อย่างเดียวพี่น้องหน้าดินเอาไว้ให้เจ้าของนาทำนาครับ โอ้ญี่ปุ่น นี่แหละพี่น้องวิ่งลงทางไกลครับวันนี้ ลูกลังลูกลัง มีงานก็เรียกกันครับ จอดรอไปพร้อมกันครับ ลูกลังสวยๆลูกลังของเสียแซม สวยงามครับพี่น้อง ดูข้าวนาปังเลยครับพี่น้องสวยไหมครับอันนี้ข้าวนาปังนี้เราก็ทำนะครับนี่ พี่น้อง นี่ ข้าวนาปังเราทำนะครับ เสียแซมไม่ทำครับเสียแซม บอกว่าทำเลยบ้างครับนี่ ลอกหิน เอาหินเสร็จเอาหน้าดินกองไว้เราก็ทำนาปังครับนี่ นาปีเสียแซมจะทำครับดิ